เย่บุผา เย่ลาตี ป้าลูกชิ้นร้านนั่นแซบแซบ
โอ้ยร้านไหนอีก
ร้านนั่นล่ะร้านที่มีผู้บ่าวอันคนแขกเพิ่นขายนั่นแม่เอื้อย
เอาคนแจกยังจะมาขายบันลูกสิ้นท่านเหงา
น้องไปถามเพิ่นแล้วเพิ่นว่าเพิ่นเศร้าขายโรตีเพิ่นว่าขายโรตีมันขายบ่ดีก็เลยมาขายลูกชิ้นแทนว่าจังซี่ละเอื้อย
โอ้สันติ
จ้า
แต่ว่ามือนี้เอ๊ะปลาลูกโป่งมันหลายบาทหรอไม่ล่ะเฮ็ดจังไหนล่ะบัดนี้
ปลาลูกโป่งมันหลายบาท
เออ
เฮ็ดจังไหนล่ะเอื้อย
ป้านงานวัดงานว่าเขาเจ้าคือจัดได้ไงเถอะว่าเนาะ
แต่ว่าอีแม่แล้วอันเล่าว่าให้ไปเฮ็ดบุญเฮากลับไปเฮ็ดตามคำเราบอกเลยได้เนาะ
เฮ็ดแล้วเอาเงินไปโฮมเพิ่นแล้ว
แต่ว่าโลกท่านแม่เอื้อย
ไม่อย่างล่ะ
น้องบ่กล่าวได้อยากอายคน
ลงท่าน
อยากอายคนบ่กล้าเอาไปให้อีแม่ดอก
เดี เอ๊ะแต่ว่าป้าดคนหลายจังสี่เนาะไปบอกให้แม่เฮาฟัง
เอ้า จ้า เอ้ยเอ้ยบุผา
ไม่อย่าง
น้องในบักสมเฮีย
อุ้ยนาง
จ้า
อย่ากินอย่าบอกสมเฮียจังไหนเอาไปนี้
มันคือเลด
จากของผู้ใดเนาะเหือมันก็จะมาบ่ายไปทั่วทีบแท้
เจ้านั่งติแม่มันคือเลด
กูจะมาเป็นดากเปียกๆ
บักสม
แม่เขาบอกว่า
เอื้อยเอื้อย
ฮะ
จ๋า แม่วางไหนเอ่ย
แม่เขาบอกว่าเฝ้าเที่ยววัดแล้วเฝ้าเมียเขาจะมาหาเหรียญไปทั่วทีบอย่าไปบ่ายฮะเทียเขาจะเอา
โอ้ยน้องหมายเบิ้งซื่อๆ
ฮะเทียเขาจะเอาทีม
เพื่อนบ่ได้เอาถิ่มดอกไม้เบิ้งซื่อๆป้าบักสมอีหยังมันเละคักแน่เถอะ
เจ เอาไปนี่ล่ะฮะเทียเจ้าของเขามาเอาจะ
คือ คือเป็นตาแสบเถอะเอ้ย
โอ้ยายนี่หากินไปทั่วทีบหลายท่อ
บ่ได้กินมันเป็นตาแสบซื่อๆ
ฮะเทียเก็บท้องท้องเสียขึ้นมาแม่กับมาดามมาเฮาอีกได้บ่าเฮามาเมืองโต
แม่
โอ้ยน้องบ่กินดอกน้องว่ามันเป็นตาแสบซื่อๆ
เออมึงอย่ากินนะว่างไว้
เดี๋ยว แกะแกะเบิ้งแน่จักบาทเถอะเอ้ย
อย่าไปหาแกแกเฮ็ดอย่างมันเละน่ะ
เออแกะ แกะเมืองแล้วก็จังมันว่างไว้เด้อเอาสิลาตี
จ้า
มาอย่างเอื้อย
โต เฮาเมียบ้านนี่เฮาไปเว้ากับพ่อกับแม่ให้โอ้ไปเว้ากับแม่ให้เฮาฟังว่าเมื่อนี้เฮามาทำบุญเรียบร้อยแล้ว
จ้า
เมื่อนี้เฮาก็ไปเว้าแม่ฟังว่าเมื่อนี้เฮาพ่ออันนั้นอันนี้ แม่นมาเถอะว่า
แม่นคือเอื้อยว่านั่นล่ะ
เออ ไปหาแม่เมืองสะก่อน
แม่น
ไปบอกให้แม่ฟัง นะก่อน
เอา
พาไปดิ
ป่าก็เป็น
มึงยำหยังอ่ะ
ไม่ยัง
ไอ้นี่ กูบอกว่าจะเป็นร้อยกินค่ายจิมแล้วนี่ ค่ายเจี๊ยบ
ไปลืดแล้ว
เอา
เอา มันไปลอยกินตะเหิ
กินไปตัวชีพหลาย
ง
อุ้ยเอ้ยคือเป็นจังซี่
นั่นกูมาแล้วแบบเจ็บท้องปวดฉี่แบบท้องเสียบัด
เมื่อได้เจ็บท้องปวดฉี่เลยเอ้ยมันเจ็บ เป็นทั้งสี่หัก
อุ้ย ลาตี
จ้า
ท้องพาวินีขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นจังสิ
เอา เอาเอ้ยเป็นอย่างว่าเป็นน้องยึงบักสมที่เอ้ย
เอาหมี กินหน่อยๆจังสิก็ท้องใหญ่ท้องใหญ่ขึ้นจังสิบัดนี้กูมาแล้วจะไปกินมาเนี่ยบ่แม่นมันท้องอืดล่มมันทางท้องขึ้นท้องขึ้นเตบัดเนี่ย
เป็นอย่างเนาะ พา เอ้ยพาพาวินนี่ไปหาเป็นเวียนหัวโอ้ยคือเป็นจังสี่
เอาแล้วเอาแล้วเอา
เอาเป็นคือสีหักอยู่บัส
เฮ้ย
บ่แม่นเป็นน้ำบักสมดอกเอื้อยน้องว่านะ
เป็นน้ำหยัง
เป็นน้ำกุยเจ้า เอื้อยจะมาวัดจะมาเที่ยวจะอาบน้ำบ่
โอ้ยมันหอนกูกะยางไปยางมากกูกะเหี้ยออกเนาะกูบอกว่าอย่ามากินมาเจ็บท้องมาดิมองนะท่านแม่ด่ามุฉันนี่มุฉันสิด่าเธอเลย
เจ็บท้องอีนี่เอื้อยพ่อหนูพาพาวิตีเมียเฮือนเนี่ยเจ็บท้องบ่เศร้าเลยโอ้ย
แม่ แม่
เอาอีแม่เรามาวัดอยู่ติ
หอนเฮียนเอาได้บัดนี้
เอาติ ไปตั้งตอนไหนวะ
หอนเฮียนแล้วสิเศร้าแล้วบัดนี้
ขายตัวติ
ได้ไปแล้วแม่แม่ปันปัน
แม่
แม่นยัง
แม่
แม่
แม่ปานจัน
ปันจัน
อยู่ใส่อีแม่โอ้ย
แม่นยัง
แม่
เฮ้ย
จะมาบังลูกสาวหลาเจ้า
ไม่เป็นหยังอีกล่ะ
คอยบอกว่าอย่าไปกินหมักสมเกียงเจ้าเอาไปเลยมากมากไป
นั่นนั่นนั่น
กินแล้วท้องไงเจ็บท้องก็จะสี่หักนี่พะนะว่า
โอ้ยเบิ่งเอานอกทำไมเบิ่งเอานอกทำไมเอียนี่
แม่ เป็นอาการเหม็นเป็นเหม็นเห็นยังกะเหม็นเบิดแม่ เหม็น
มึงเป็นขี้หากเป็นเหม็น
เหม็นเป็นสีเป็นสีหักแม่
นี่
เอา
อ่ะ
มากินหมักสมเกียงนี่จะไปเลยมากมากไปของมันเนี่ยแม่
ลักษณะอาการนี่ มันคือตอนแม่ท้องมึงเลยอีบุผา
เอา
มึงไปมีลูกน้ำไผ่มาอีก
ซากินบักสมซื้อๆกระสิทองนี่ตีแม่
มัน
แม่ หนูโหกแล้ว
ไม่ยัง
ตอนที่หนูมาวัดใหม่ๆ
เออ
หนูเห็นบอกกันหูดสามเป่าบอกหูด มันนั่งบอกกับหลวงตาของมันมันว่าบอกสมเจียงว่านี่มันเป็นผู้ปลูกไว้แม่แม่ มันละปลูกไว้แล้วมันก็บอกว่าผู้ใดมากินของมันจะได้เป็นเมียมันหรอกเสียทองมันเป็นผู้เหี่ยวโหดบอกกันสมเจียงนี่ไว้แม่แม่
มันปลูก ไปเอาตัวมันมาไปเอาตัวมันมาเดี๋ยวนี้เรื่องนี้แม่บ่ให้แล้วเด็ดขาดเลย
แม่
แม่ใจเย็นๆแม่
เจ้า อย่าเอามันขึ้นมาทั้งเฮียนแล้วมันสกปรกนี่แม่
มันเล่นของใส่ลูกเฮาแท้ๆเลยลูกแม่แท้ๆ
ลาตี ไปเอามันมาเดี๋ยวนี้เลย
เอาไว้แต่ลางเฮี้ยนนั่นแม่สิลงไปหามันเองอย่ามันขึ้นมาจะเฮี้ยนแม่เด็ดขาด
แม่
สัมพ่อสัมพ่อบอกสมมันเป็นเข้มๆเนาะแม่เนาะ
นี่นี่
โอ้ ย
โอ้นี่นี่
นี่ละบักโตดีละแม่ มันปูบักสมเจียงไว้กับหลวงตา
ออกไปไกลๆกู
หนูเฝ้าบอกมันแล้วว่าลาตีโอ พระวินนี่อย่าไปกินบักสมเจียง
เอียนี่กับปากไว้มือไว้
เอามันเป็นตาแสบเนาะแม่แม่เบาดีๆกับเพิ่นเด้อเบาดีๆกับไอ้หูด
ว้าย แม่คำพาต้นยำแม่คำพาสวัสดีครับ
บักขูด
หยุด
กูซื้อป่าจันบักปอบ
เอาแม่
เดี๋ยวเดี๋ยว
มึงนั่งอยู่ทางพุ่นมึงต้องขึ้นมาบันไดเยี่ยมตูนั่งอยู่ใต้
ปานจัน
อ้าว
รางพุ่น
คนกับคนคือกันก็ที่ขืนเงี้ยนบ่ได้บ่แม่นหมูแม่นหมาแม่ยาย
ตกกระปรก
วัด
แม่ปานจานเจ้าคือมาวัดมาวาพาลูกมาวัดมาวาศีลธรรมคือบูอยู่ในตัวในใจเจ้าแท้
แม่
มันว่าเขาว่ามีศีลมีธรรม
แม่
บุผา
ว่าต้องเบ้าอย่างห่างห่างนี่แหละบักเจ้าของมาส้มเกียงที่มันปลูกไว้
จะย้ายห้างหลายข้างสาบ
มึงเห็นอย่างกระบักสมเกียงลูกกูจังทองไงอุ้มปูจังซี่
ฮะ
จัดการมัน
เฮ้อ
โอ๊ย
แม่
นี่
ออกมาคอยกับไอหูดเพิ่นแน่แม่
มึงเล่นของใส่ลูกกูตีบักหูด
ผู้ใดท่อง
อีพาวินี่ลูกสาวกู
พาวินี่
ป้าด
มันยัดหาบักสมเกียงมึงเขาว่าของมึงว่างไว้วัดนั่นมึงขึ้นมันขึ้นสีทอง
แม่แล้วเอา หลวงตาไม่ได้กินติ
หลวงตายุที่จะกินมึงไปพ่อยุใส
เอา
นี่น้องกูจินบักสมเกียงเข้าไปท้องบักไงขึ้นมามันบอกว่ามันมีลูกกับบักสมเกียงมึงเป็นว่าบักสมเจ้าของบักสมเกียง
แม่ลูกนี่แหละคอยนี่แหละ
เอ๊ะแม่
แม่รับบ่ได้แม่รับบ่ได้ โอ๊ยโอ๊ยอย่า
ทำไม่ได้เอ้ยเอ้ย
ออกไปสกปรกโสโครกนะลูกฉันจะติดเชื้อโรคจากรถ
แม่ไล่มันออกจากเนี่ยนะ จากซ่านเขาไปแล้วนี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว
อย่าเฝ้าใจเขาจบแล้ว ไล่มันออกจากบ้านจากเมียเขาออกไปแล้วนี่แม่มันเป็นพอดีคอยบอกแล้ว บอกว่าถ้ามันสกปรกไหมแม่
มึงเฮ็ดหยังใส่ลูกกูอีพาเวนี่
เนี่ยหัวต้นสมแล้ว
มึงเลือกเอาวลังแม่กับบักหีมึงสิเลือกเอาไผ่
ไปอยู่ในไม้สละไอ้ชิ
แม่จ๋า
มึงให้เฮ็ดหยัง
เลียงมาดอก
แม่จ๋า
ไอ้ชิเลียงมาดอกละ
มึงให้เฮ็ดหยัง
เอ้ยเห็นแห้งไร
จัดการมันเลยแม่
เฮ้อ
ลูกเนี่ย
ขันมันเป็นคือแม่เมาอีหลี กะรับไอ้หูดเป็นลูกเขยเจ้าซะเนาะ
แม่นอยู่
กูบอลาบัดแต่เดี๋ยวจะมาบอกกูแล้วบักโสกปรกโสโครกบักเชื้อโรคนี่มันเป็นลูก
แม่เนาะ
ปาดโอ้ยอีดาเขาฟ้า
เคย มึงเถียงมึงเห็นว่ามันว่าแม่
ไล่มันหนีแม่
ว่ารถ
มึงเสียวจะไหน
อีแม่ จ๋า
ไปละ
ก็สิเลือกไอ้หูดนี่แหล้วเนาะแนวเรา
แม่นแม่น
มันเลือกบักหุ่นสกปรกนี่
คือ
โอ้ยตายได้ไหม
ลาตี ไปเจ็บเอาเสียเปล่าไม่มันตอนนี้
ตายได้ ตายได้ไหม
ฉันมึงเลือกมันมึงไปเลยนะสุภากันไปกินขี่กินยาถ้าได้กลับไป
เอาแม่
สู้จะไปยูทูบยูยาใส่กูสู้กลับไปเลย
ไปไปละ
ซ้ำนี่ก็สิได้ลูกเต้าหนีซะเนาะ
กูบ่มีลูกอย่างมึงเอาให้มัน
เฮ้ยไอ้จะพาไปอยู่หัวให้ไปนะไปหากระตอนคอนกับ
เงียงคำจาง
ไอ้ยันหางละเลย
มารดาว่า
พากันหนีไปเลยมึงขาบเอาเมียเอาลูกมึงหนีบักหูด
จะไป กะลาแม่ผู้เดียวหนีแท้ละ
กูบอกแล้ว
โสกปรกโสโครกเป็นเสนียดจันไรบ้านกูกูบ่รับไว้ในเนี้ย
อยากให้
คือจังเคยมีบาทเลย
เอามันหนีใหญ่มันเราโดนปานี่บุผา
แม่สกปรก
ให้เขาบอกเนี่ย
นาเกียรติแปลวหน้ามาล่างเฮียนเฮา
โอ้ยตายหลด
แม่นางเอ้ยคือสิเบียลูกหลายเจ้าจังเมาจังสี
เมื่อบัดนี้จิมันจับมันเอ้ย
สิสาทิมบ่หวังใย
มันสู่มันสู่ไป เอากันนี้สู้หาหอบกันนี้ไปใส่ก็ไป
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ต่ำปากเก็บปะละ
เสียตาขาดลูกได้สันบ่แม่ติดต่อ
เอามือมาออกไป
โอ้ย
เลือดก้อนเดียวกูตัดได้โว้ย
หนูบอกมันแล้วได้แม่หนูบอกมันมันเบลแล้วพอเย่บ่อยมันก็บ้าเอามันมันเลย
เออแม่ผู้เดียว
ป่าโท
บอกขูด
ลูกบอกเคยทำผิดดังคำเขา
อย่าเดียมาไว้สกปรก
เฮ้ย มึงมีแต่เชื้อโรคออกไปเดี๋ยวนี้ออกไปจากบ้านของฉันนะ
ยายบับ ยายบุปผาเมาสวยแน่
หน่อย
กูเลี้ยงดูปูเสื้อมายางดีเลี้ยงป่านใครได้บอกป่านใครได้หินมึงไม่เห็นจังงี้เหรอฮะอีภาวีนี่
แม่หนักเบานางทนสู
สู้ไปสู่กันอยู่หมองอื่นอย่ามาสู่กันอยู่เฮี้ยนกู
้
เอาเลยแม่
คาบกันนี้
มองลูก
เดี๋ยวเบิ้งน้ำน้องน้ำยังไหลเฮ้ยสกปรกโสโครกไปหากันไปหาเป็นขอท่าน้ำสะพานลอยผุนไป
นกเขียดเง
จะไปสวรรค์ละสาแม่ผู้เดียวนึงดอก
ยอมอดทนพออักเจ้าแม่นตายทิมบ่ว่า
อย่ามาอยู่ใกล้ฉันฉันไม่มีลูกยังร่อน ออกไป
บัดนี้นั่นสิมาไล่นางนี่ อยู่นำกันมา หลายปีเจ้าสั่งห้ามลงเดิน
บุผาหลบใหญ่มันไป
อย่านะอย่านะ
เชื้อโรคทั้งนั้น
อย่านะ
โอ้ย
อย่านะ
อาวีนี้นางบ่มีไผพอสิไปอาศัยสน ให้รู้ตนนางนี้
กูมาเหลือโตนมึงแม้แต่นิดเดียวนะอีภาบีนี่
นี่มาหาให้ลูกให้เต้าเลย
มาโถมาโถ
แม่นางเอ๋ย
เป็นน้ำมึงเท่านั้นจ้ากูบอกเลยว่าอย่ากินไปทั่วชีพ มักอยู่มักกินมักก็มักเขา
โอ้ยหักมองไหนมันมาที่ไอ้ให้สนั่นมึงหักมองไหนมัน
หยุดเดี๋ยวนี้เขากินเขาก็ไม่ได้สี่กันนะจะบอกให้
แม่นางเอ๋ยเป็นมารดานางเอ
จะไปเสียดายเขาแม่ผู้เดียว
บอกแล้วกูสร้างหลายบักหูด
ศีสาทิมเง เห็น จังได้ ศีสาทิม
กูตัดได้โว้ย
เดิ นจังได้ แม่นางเอ๋ย
สกปรกโสโครกสุริพากันไปมั่วสุมกันท่านใดก็ออกไป
ไปไปละ ไอ้สิพาไปอยู่หัวให้ไปนะหาบกระตอนค้อนกระตา
เดี๋ยวเดี๋ยว สรุปแล้วสูกินบักสมนะสูทองสูได้กัน
อ้า
จ้า
แม่สูเลยอะไรหนี
แม่น
จ้า
มึงบังหลวงตาดูบัดนี้
แล้ว
เอาหลวงตาไปโรคตับสิเนาะ
กินบักสมเนี่ยกูสิเรียนอยู่กูรู้เลยกูเรียนซ้ำ
ว่าต้องเลย
โอ้ย ตายเลยหลวงตากินบักสมตีบ่กูเป็นโรคทับกูสิว่าอยู่ตายแล้วกูไม่ได้เรียนเลยกูยืนตาบักโดดนึงไหม
เอาละ
แม่จ๋า
ก่อนไป ลองเพลงอำลา
อย่าไล่ลูกเต่าหนีจากบ้านจากบ้านเกิดเลย
หนีไปแต่ก็ไป ตั๋วเครื่องบินกูซื้อมาให้ไปญี่ปุ่นมึงไปยังคือไม่อยากไป
ได้ลูกก็ละ
ไอ้หู
มึงมากแต่แท้ติบักโซกปรกโสโครกนี่
ไอ้สิพาไปยุ่งมาให้ไปนะ
กูบอกว่าให้หัดกินซูชิซูชิมึงอยากกินแต่ติดเกลือกับพริก